สวัสดีครับ ผมนิติวัฒน์จรุนศักดิ์นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สวนสัตว์ดุสิตหรือที่ชาวกรุงเทพเรียกกันว่าสวนสัตว์เขาดินนะฮะก็วันนี้เรามาในนามของรายการ The Man vs Wild นะครับ วันนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะแต่ก็ไม่เป็นไร มันไม่ใช่อุปสรรคในการที่เราจะมา พาผู้ชมมาพบกับความมหัศจรรย์ของสัตว์โลกอยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่หลักกิโล ที่ศูนย์สวนสัตว์ดุสิตนะฮะ ข้างๆนี้ก็จะเป็นน้ำพุที่สวยงามมาก และข้างหลังก็จะเป็นรถรางนะครับ รถรางชมสวนสัตว์ นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะเดินเป็นตะคริว คนแก่ที่เดินไม่ได้แล้วต้องใช้วีลแชร์นะฮะก็แล้วแต่ที่จะเลือกสรรกันนะครับ ไม่เว้นแม้แต่พระที่จะมาเดินธุดงค์ในนี้ ก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับทุกคนอย่างแน่นอนครับผม สำหรับตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าเราควรที่จะไปดูตามจุดต่างๆของ สวนสัตว์ดุสิตกันดีกว่านะฮะอาจจะเริ่มที่จุดของสัตว์ แอฟริกา ตอนนี้เราอยู่ที่โซนแอฟริกาเรียบร้อยแล้วนะครับข้างในก็จะเป็นสัตว์ที่มีถิ่นอาศัยอยู่ในแอฟริกานะครับเราลองไปดูกันดีกว่าว่ามีสัตว์ชนิดไหนบ้างนะครับ ตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวก็อย่างที่เห็นนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ที่ตัวสูงสูงถึกๆเหยียบเราครั้งเดียวก็จะสมองแบะเละคาถนนนะฮะ อย่างเช่นตัวโอกาปิ มีรูปภาพให้เห็นอย่างชัดเจนแต่ว่าเขาว่ากันว่าสัตว์ชนิดนี้ใกล้จะสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้แล้วนะฮะเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า นี่ครับนี่คือโฉมหน้าของตัวโอกาปินั่นเองนะฮะ มันคล้ายๆม้าลายนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วโอกาปิเนี่ยเป็นยีราฟนะครับ แล้วก็จะมีลิ้นยาวๆไว้สำหรับเด็ดใบไม้อีกด้วยข้างบนนี่ก็จะสามารถขึ้นไปชมทิวทัศน์ ไปดูภาพรวมไปดูความใหญ่โตของสัตว์เหล่านี้ได้อย่างเต็มตานะฮะ อย่างที่เราเห็นอยู่นี้ก็มีเนี่ย ยีราฟมีนกกระจอกเทศ มีม้าลายแล้วก็มีคนที่มาดูนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันข้างบนดีกว่า ผมพบว่าการขึ้นบันไดเป็นอะไรที่ยากลำบากน่าดูเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้คุณสูญเสียพลังงานไปหลายแคลอรี่อยู่เหมือนกันแต่ว่าสำหรับสวนสัตว์เขาดินแล้วเนี่ย ผมก็ยอมที่จะเสียสละแคลอรี่ส่วนนั้นเพื่อที่จะเดินขึ้นบันไดไปชมความสวยงามและความมหัศจรรย์ของสัตว์โลกที่อยู่ที่แอฟริกานะครับ นี่ก็จะเป็นโครงกระดูกของนกกระจอกเทศ ถ้าจะเป็นโครงกระดูกคนมาตั้งอยู่ผมก็จะขนหัวลุกน่าดูเลยนะฮะ จริงๆฟาร์มโชคชัยก็อาจจะกินเนื้อมันไปหมดแล้วแล้วก็เอาโครงกระดูกมาตั้งไว้ให้เราเห็น ซึ่งน่าสงสารมากเลยทีเดียว นี่มันเป็นนกที่สูงกว่าผมเองนะครับ สงสัยมันจะเล่นบาสบ่อย แล้วก็กินนมเยอะนะฮะ อ๋อนี่ก็นกกระจอกเทศนะครับ ก็เป็นเมื่อก่อนก็เคยเป็นสัตว์ที่สง่างามแต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งของคนไปแล้ว หนังของมันก็พามาทำลูกบาสเล่นกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะ แล้วก็ไอตัวที่ลายๆนั่นก็คือน่าจะเป็นม้าลาย ถ้าคุณได้ดูสารคดีบ่อยๆคุณก็จะเห็นมันโดน มันเกิดมาเพื่อโดนสิงโตขย้ำโดยเฉพาะเลยนะครับสัตว์ชนิดนี้อย่าให้เด็กมาได้ยินแถวนี้เชียวนะจะได้ ขนหัวลุกกันเป็นธรรมดา ที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้คือฮิปโปโปเตมัสนะครับฮิปโปโปเตมัสเนี่ยเป็นสัตว์ที่ชอบว่ายน้ำ ส่วนใหญ่จะหากินตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเชื่องช้านิดนึงแต่ว่าจุดเด่นของมันก็คือมันจะขับเมือกขับสารสีขาวมาเพื่อห่อหุ้มร่างกายเอาไว้เพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้แก่ร่างกาย มีข่าวว่าฮิปโปโปเตมัสเนี่ยเป็นสัตว์ที่ฆ่าชีวิตมนุษย์เนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวนะครับเห็นหน้าตาน่ารักแบบนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะน่ากลัวนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ด้านหน้าของอาคารพิพิธภัณฑ์สัตว์นะครับตอนนี้ผมหิวมากเราเข้าไปหาอะไรกินกันสักหน่อยหนึ่งนะครับตามผมมาเลยครับ ครับจะมีสัตว์สตาฟมีรูปภาพที่ส่งเข้าประกวดแล้วก็มีตัวอย่างของสัตว์หลายๆชนิด เริ่มตั้งแต่ยุคกำเนิดโลกมาเลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือทางเข้า ข้างในมีอะไรบ้างครับ <laughs> นี่คือแผนผังของการกำเนิดโลกนะฮะก็จะมีรายละเอียดมากมายแล้วก็มีตัวอย่างของ ฟอสซิลในสมัยโบราณนะครับส่วนทางนี้เนี่ยจะเป็นเริ่มวิวัฒนาการมาเป็นยุคไดโนเสาร์ มีฟอสซิล มาจนถึงเรื่องของความหลากหลายทางชนิดพันธุ์ของสัตว์นะครับ ตรงนี้คือตัวอย่างชั้นหินในยุคทางธรณีวิทยานะครับจะมีหลายชั้นมากของสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดนะฮะชั้นบนสุดก็จะเป็นเนี่ย อาจจะเป็นยุคน้ำแข็งแล้วก็มีพวกสิ่งมีชีวิตเลี้ยงลูกด้วยนมไปจนถึงคนโบราณเลยทีเดียวนะฮะเราไปดูด้านนู้นกันบ้างครับ สำหรับด้านนี้นะฮะเป็นเรื่องของปลา มีปลากระดูกอ่อนปลาที่กินเนื้อกินพืช มีฟันแบบหลากหลาย ส่วนตรงนี้เป็น ส่วนของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ ก็จะเป็นพวกกบพวกอึ่งอ่างคางคกสัตว์พวกนี้เนี่ยจะบ่งบอกความสมบูรณ์ทางชีววิทยาได้เป็นอย่างดี นี่คือส่วนของสัตว์เลื้อยคลานสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกกับสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยต่างกันนะฮะสัตว์เลื้อยคลานก็จะเป็นจำพวกเต่า เนี่ยเต่านะครับ อาจจะเป็นพวกงู พวกจระเข้ จำพวกนี้นะฮะจะมีถิ่นที่อยู่ที่จำกัดมากกว่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกอย่างกบเขียดคางคก นี่ก็คือสัตว์หายาก เป็นชะนี จะมีม้าแคะพันธุ์ อะไรเนี่ยฟาลาเบลล่าโหซึ่งมีหน้าตาที่อัปลักษณ์น่าดูเลย ดีแล้วครับที่มันสูญพันธุ์ไปได้สักทีนะฮะ ส่วนตรงนี้เป็นส่วนของนกนะฮะสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่านก ก็จะมีนกหลายชนิด นกที่นี่คือลักษณะสำคัญของนก นั่นเองส่วนนี้เป็น โซนของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับประกอบไปด้วยสัตว์ประเภทแมว สัตว์ป่าที่เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลายซึ่งเรามนุษย์เราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมด้วยเหมือนกันนะครับทางนู้นเป็นสัตว์ที่อยู่อาศัยบริเวณโขดหินนะฮะพวกนกกินปลาทั้งหลายเอ่ยพวกหอยพวกเพียงปะการังเกยตื้นปลาหมึกบางชนิดแล้วก็มี อาจจะมีพวกจำพวกแพลงก์ตอนพวกอะไรอยู่ปะปนกันไปนะฮะตอนนี้ผมมาอยู่ที่ส่วนจัดแสดงของนกเพนกวินพันธุ์ฮัมโบนะครับซึ่งมีความน่ารักมากเลยนะครับนกเพนกวินลักษณะนี้มันจะเป็นนกที่บินไม่ได้ความสูงจะประมาณ 38-45 เซนติเมตรนะครับเมื่อโตเต็มที่เนี่ยจะมีแถบสีดำรูปเกือกม้าอยู่เหนือหน้าอกมีแถบสีขาวตรงส่วนหัวและที่รอบตาปากจะเป็นเนื้อสีชมพูนะครับส่วนใหญ่มันจะออกหากินกันเป็นฝูงอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับดูสิครับ เหมือนปลาปิรันย่าอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> มันมาลุมล้อมกันตรงนี้มันบ้าคลั่งมากนะครับมันพยายามที่จะเล่นกับผมซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักมาก ผมไม่เคยได้ใกล้ชิดนกเพนกวินขนาดนี้เลยถ้าไม่มีกระจกกั้นอยู่ผมจะกระโดดลงไปเล่นน้ำกับมันนะฮะ ดูสิครับน่ารักขนาดไหนจิงโจ้แดงเป็นสัตว์พื้นถิ่นของออสเตรเลียนะครับผมไม่อยากจะคิดภาพเลยถ้าเราได้โดนมันเตะไปสักทีนึงเนี่ยดูขาอันล่ำสันของมันและกระสอบทรายที่เขาแขวนเอาไว้เพื่อให้มันใช้ต่อยซ้อมมือของมันดู ผมคิดว่าถ้าพามันไปสู้กับแมนนี่ปาเกียวหรือใครสักคนที่เป็นแชมป์โลกเนี่ย อาจจะมีหวังพลาดพลั้งถึงกับแพ้กับมันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งสัตว์ประเภทนี้ก็เป็นถ้าพูดกันจริงๆแล้วมันก็คือสัตว์ชายขอบนั่นเองนะฮะไม่ค่อยจะมีสัตว์ชนิดไหนที่คล้ายๆกับมันนอกจากนั้นจะเป็นสัตว์ที่แบบมีลักษณะจำเพาะที่แน่นอนถ้าคุณ หันไปทางนู้นมันก็จะเป็นส่วนของกวางดาวนะครับ เป็นสัตว์ที่สง่างามและสวยมากอีกชนิดหนึ่งที่อยู่ในป่าของเราเลยทีเดียว เราจะมาดูกวางดาวกันเลยนะครับ ซึ่งข้างบนเขาก็จะมี โซนของการจัดแสดงความน่ารักของแมวน้ำซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เพราะมันต้องจ่ายตังค์และเราก็ไม่มีตังค์ในตอนนี้ เรามาดูกวางดาวก่อนดีกว่านะครับ กวางดาวเนี่ยเป็นสัตว์ที่สวยงามมากนะครับมันชอบอยู่กันเป็นฝูงสามารถว่ายน้ำได้ดีแล้วก็มีความสง่างามมากซึ่งในการ์ตูนของวอลต์ดิสนีย์หลายเรื่องก็จะมีกวางดาวเข้าไปสร้างสีสันอยู่นะฮะเห็นไหมครับตัวมันจะสีส้มๆแล้วก็จะมีจุดขาวๆเป็นดาวทางนู้นก็น่าจะเป็นช้างนะเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยมีเสียงช้างร้องไหมครับได้ยินกันไหมครับ ที่คุณเห็นอยู่นี่คือตูดช้างนะครับ จะมีควานช้างใส่เสื้อสีแดงนั่งอยู่ข้างบนแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่เขาใช้จัดแสดงช้าง ซึ่งเป็นสัตว์พื้นถิ่นของประเทศไทยแล้วก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่สำคัญมากคู่บ้านคู่เมืองนะครับ เราลองไปดูกันดีกว่าโอ้ช้างตัวนู้นเหมือนแมมมอสเลยครับ โอ้มีขนดกเต็มตัว นี่ก็คือ ช้าง นะครับในบริเวณที่ใกล้ชิดเป็นอย่างมาก คุณจะเห็นว่าเป็นสัตว์ที่มีความสง่างามมากนะครับช้างเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยมาช้านาน ครั้งหนึ่งเราก็จะเคยเห็น บนธงชาติไทยเนี่ยมีรูปช้างอยู่ ซึ่งเท่าที่ผมได้ดูตอนนี้มองเข้าไปในแววตาของมัน ผมจะพบว่า มันมีความน่าสงสารนะ ในความยิ่งใหญ่แข็งแกร่งของมันเนี่ยเป็นสัตว์ที่น่าสงสารและน่าเห็นใจมากนะครับซึ่งตอนนี้จำนวนประชากรของช้างเนี่ยก็ลดลงอย่างน่าใจหายเพราะฉะนั้นเราควรที่จะมาเพื่อปกป้องและอนุรักษ์ช้างไทยกันเถอะครับ สวนสัตว์ดุสิตหรือแต่เดิมที่เรียกว่าเขาดินวนาเนี่ย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงโปรดเกล้ากรุณาให้สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2438 หลังจากที่พระองค์เนี่ยเคยได้ไปดู สวนพฤกษชาติของต่างประเทศและพบว่าสวนพฤกษชาติเป็นสถานที่ให้ความรู้ความเพลิดเพลินและเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนจึงมีพระราชดำริให้จัดสร้างขึ้นในประเทศไทยบ้าง โดยโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในพื้นที่ราบ ทางด้านตะวันออกติดคลองเปรมประชานะครับด้วยการขุดสระน้ำใหญ่ ประกอบด้วยคูคลองระบายน้ำและถนนและนำดินขึ้นมาเป็นเนินเขากลางเกาะน้ำ เรียกว่าเขาดินนะครับ และรอบๆเขาดินนั้นน่ะทรงโปรดให้ปลูก พันไม้นานาชนิด นะครับแล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นสวนสัตว์ไปนะครับตั้งแต่สมัยการเปลี่ยนการปกครองในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับจึงได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานให้เป็นสวนสัตว์นะครับก็จะมี นี่นะฮะได้ ให้คนในเมืองเนี่ยได้มาพักผ่อนหย่อนใจกันหลีกหนีความวุ่นวายของชีวิตคนเมือง แล้วก็ความเหนื่อยล้าจากการทำงานมาร่วมแรมปีนะครับ ซึ่ง ตอนที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยก็รู้สึกได้ถึงความสงบเงียบแล้วก็ ความสดชื่น อย่างที่หาไม่ได้ในเมืองนะครับ เดี๋ยวจะไปดูด้านนู้นกันดีกว่า
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number.
หลังจากที่ผมเดินสำรวจทั่วบริเวณมาทั้งวัน ด้วยความเหนื่อยล้าตอนนี้ผมมาอาจจะเรียกได้ว่าปลายทางแล้วนะครับมาอยู่ที่ส่วนของการจัดแสดงหมีนั่นเองซึ่งนั่นก็คือบ้านหมี และนั่นก็คือตัวเงินตัวทอง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาอยู่ในส่วนของการจัดแสดงหมีได้ยังไง หรือว่า นี่จะเป็นถิ่นที่อยู่เก่าของมันแล้วก็หมีมาอยู่ใหม่ หรือยังไงตอนนี้เราไปดูหมีกันดีกว่าครับอย่ามาสนใจตัวเงินตัวทองกันเลย นี่ก็คือรูปปั้นหมีนะครับสวยงามมากเลยทีเดียวสำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ นี่ก็คือบ้านหมีนะครับ หมีภูกับพิกเลตเคยอาศัยอยู่ที่นี่ ผมล้อเล่นนะครับ
Now I spend nights Just making
คุณจะพบว่าด้านในเนี่ยน่าอยู่มากเลยทีเดียว ผมอยากจะได้บ้านจัดสรรแบบเนี้ย ไม่ต้องมีประตูอะไรหรอก สบายหมีก็อยู่สบายเย็นนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับหมีตัวเป็นๆสักที หลังจากที่อาณาเขตของมันปล่อยให้ตัวเงินตัวทองครอบครองมาเสียนาน ตรงนี้ก็เป็นส่วนจัดแสดง หมีอะไรหมีขอนะครับแล้วก็หมีควาย แล้วก็มีหมีหมาด้วยนะครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยจะมีรูปปั้นจะมี 3-4 ตัวก็ 3-4 สายพันธุ์นะครับ ก็ โอ้โหร่มรื่นน่าดูเลยผมละอิจฉาหมีซะจริงๆวันนี้อากาศร้อนตับแลบอยากจะกระโดดลงไปในน้ำเหลือเกินแต่เผอิญว่าในน้ำนี่มีปลาช่อนอเมซอนอาศัยอยู่ด้วยนะครับ ผมก็เลยไม่กล้ากระโดด หมีเหมือผมไม่กลัวหรอกครับผมกลัวปลาช่อนอย่างเดียวฮะ
Is a number divided by two. Two are divided and one has decided to bring down the curtain. And one thing's for certain, there's nothing to keep them together.
ผมเพิ่งรู้วันนี้เป็นวันแรกนะครับทัศนคติของผมนี่เปลี่ยนไปเลยผมคิดว่าสวนสัตว์เขาดินเนี่ยเป็นสวนสัตว์ปิดมาตลอดมีแต่สัตว์อยู่ในกรงถูกกักขังแต่จริงๆไม่ใช่นะครับนี่ก็คือสวนสัตว์เปิด ด้วยสัตว์บางชนิดเนี่ยเราสามารถที่จะพบเห็นได้ตามทางเดินที่เราเดินเนี่ยฮะซึ่งมันเป็นสัตว์ที่น่ามหัศจรรย์มากเราสามารถใกล้ชิดกับสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นได้อย่างใกล้ชิดเลยจริงๆมันน่าตื่นเต้นมากครับอารมณ์คล้ายๆกับไนท์ซาฟารี ซึ่งนั่นก็คือ มันก็คือหอยทากนั่นเองนะครับ ซึ่ง มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ามหัศจรรย์ ฮะ ตรงนี้ก็มีครับ ผมว่าปล่อยมันไว้ดีกว่านะครับ รสชาติของมันไม่ค่อยโสภาแล้วครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เราก็ได้เพลิดเพลินกับสัตว์นานาชนิดนะครับจนสวนสัตว์เนี่ยเริ่มจะปิดแล้วนะครับผมก็หวังว่าท่านผู้ชมที่ได้รับชม ทางบ้านนะครับก็คงจะได้รับความเพลิดเพลินหรือไม่ก็ได้ความรู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมนิติวัฒน์จรูญศักดิ์กับรายการ Man vs Wild เนี่ยต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
I was a sculptor, but then again,
สวัสดีครับ ผม
or a man
ณัฐพลพรหมมีดีครับ เป็นตากล้องครับ
who makes potions in
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ
traveling show. I know it's not much, but it's the best I can do.
ปิดยังไงเนี่ย
My gift is my song, and this one's for you. And you can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in the words.